ข้อ 1 นะครับ เราจะ start call in LED นะครับ push R16 นะครับ load immediate จะให้ OXFF เข้าไปอยู่ที่ R16 นะครับ output เราจะให้ R16 นี้เข้าไปอยู่ที่ port A ครับ pop R16 แล้วก็ return ครับ จากนั้น clear R17 นะครับ แล้วเข้า loop ที่ 1 นะครับ call output LED นะครับ output LED นะครับ และให้ R17 นี้ push R17 นะครับ load immediate OXFF จะให้เข้าไปอยู่ที่ R16 ครับ exclusive OR จะให้ R16 นี้เข้าไปอยู่ที่ R17 ครับ จะ OR แล้วนะครับ P output นะครับ จะให้ R17 นี่เข้าไปอยู่ใน port A ครับ แล้วก็ pop R17 ออก แล้วก็ return ครับ จากนั้นเราจะไป <coughs> increment R17 นะครับ แล้วก็ jump loop ที่ 1 นะครับ ได้เป็นลอง build อยู่นะครับ นี่นะครับ เราจะเห็นว่าไฟมันติดตลอดเวลา เพราะว่าไฟมันวิ่งเร็วจนเหมือนว่ามันติดอยู่ตลอดเวลานะครับข้อหนึ่งโอเคครับ